กลับมาที่โยเซฟ ที่ได้ชวนทั้งครอบครัวพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่อียิปต์เพื่อหนีความอดอยากจากคานาอัน ในช่วงที่โยเซฟยังมีชีวิต ครอบครัวของพวกเขาก็อยู่แบบปกติดีที่อียิปต์ เพราะโยเซฟเป็นที่โปรดปรานของฟาโรห์ในตอนนั้น และเชื้อสายของยาคอบก็ได้แพร่ขยายจำนวนประชากรชาวฮิบรูเป็นจำนวนมากยิ่งขึ้นในอียิปต์ด้วยเวลาที่ไม่นาน ซึ่งเวลาในตอนนั้นคือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาล
เมืองที่ชาวฮิบรูอยู่ในตอนนั้น คือเมืองรามเซส เมมฟิส ฟีรัน ปัจจุบันคืออียิปต์ตอนเหนือ นครไคโร และรอบๆแม่น้ำไนล์
จุดเปลี่ยนของชาวฮิบรูเกิดขึ้นเมื่อโยเซฟตาย
องค์ฟาโรห์ในยุคต่อมาเริ่มกลัวว่าชาวฮิบรู หรือเรียกอีกชื่อว่าชาวอิสราเอล จะเป็นภัย เพราะจากอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรที่เพิ่มมากขึ้น พระองค์ทรงระแวงกลัวว่าชาวอิสราเอลจะเป็นภัยในภายหลัง จึงหาวิธีเพื่อบังคับให้ชาวฮิบรู ไปเป็นทาสเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
สุดท้ายชาวอิสราเอลได้กลายเป็นทาสอียิปต์ กินเวลาถึง สี่ถึงห้า รุ่นอายุคน หรือกินเวลาประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ปีที่อียิปต์
จนกระทั่งประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล ได้เกิดเด็กน้อยผู้หนึ่งมีชื่อโมเสส ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากเลวีของชาวฮิบรู เกิดในสมัยรามเสสที่สอง ในเวลานั้นชาวฮิบรู